สวัสดีครับ หมอแบงค์นะครับ วันนี้หมอจะมาแนะนำการรักษาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศวิธีใหม่ที่เรียกว่า P-Shot นะครับ P-Shot นะครับคือการใช้ PRP หรือว่าตัวเกล็ดเลือดเข้มข้น ฉีดเข้าไปที่บริเวณอวัยวะเพศนะครับ ซึ่งเป็นการรักษาที่ต้นเหตุครับ
Okay.
เพราะว่าตัว PRP นะครับจะเต็มไปด้วย Growth Factor ซึ่งจะไปกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมของเนื้อเยื่อและหลอดเลือดบริเวณองคชาตนะครับให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ค่อนข้างปลอดภัยครับ เพราะว่าใช้สารธรรมชาติจากตัวคนไข้เองครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนไข้ที่ไม่ต้องการใช้ยาในการรักษา หรือว่าใช้ยารักษามาแล้วแต่ได้ผลไม่ค่อยดีครับ ถ้าหากใครสนใจการรักษา ED ด้วย P-Shot นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ หรือถ้าใครอยากติดตามสาระความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ P-Shot นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ